ครับ คันนี้ก็จบไปอีกคันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเวฟ110 Honda เวฟ110นะครับ อันนี้เป็น เบรกมือนะครับเบรกมือกดล็อกปั๊บเนี่ยเบรกมือทำงาน โอเคเบรกมือเป็นเบรกมือล้อหน้านะครับล้อหน้า ส่วนกล่องนี้ก็เป็นกล่องอุปกรณ์สำหรับใส่อุปกรณ์เครื่องมือ ทั่วไปนะครับ คันนี้มีผ้ายางด้วยครับ ผ้ายางครับผ้ายาง สำหรับ วางของแรงๆหนักๆ สมบูรณ์ครับคันนี้สมบูรณ์อีกคันหนึ่ง อันนี้ไฟบอกตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับ ล้อหน้าเป็นดีสเบรกล้อหน้า เป็นยาง ดอกมัดนะครับคือดอกยาง โอเคครับคันนี้สมบูรณ์เสร็จพร้อมส่งวันนี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ